โบสถ์เก่าแก่ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขา มองเห็นหมู่บ้านเบื้องล่าง มันถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปีเถาวัลย์ปกคลุมกำแพงหินที่กำลังพังทลาย หลังคาพังทลายลงลงบางส่วน เปิดออก รับกับลมฟ้า อากาศชาวบ้านต่างเลี่ยงสถานที่แห่งนี้ เลี่ยงสถานที่แห่งนี้ พวกเขากระซิบเล่าขานเรื่องราวของพิธีกรรมอันดำมืด พวกเขาพูดถึงการบูชายัญและความตาย ภายในห้องโถงอันศักดิ์สิทธิ์ครั้งหนึ่ง โบสถ์เคยเป็นสถานที่สำหรับเคารพสักการะบัดนี้ โอเค มันเป็นเพียงเปลือกของศาลาที่ถูกลืมเลือนไปแล้ว บรรยากาศเต็มไปด้วยบาป ความเงียบ ถูกทำลายลงด้วยเสียงลมหวีดหวิว ผ่านหน้าต่างที่แตก มันเป็นสถานที่ซึ่งความชั่วร้ายยังคงอยู่ แม้หลังจากที่นักบวชได้หนีหายไปนาน และพวกชาวบ้านพูดถึงเสียงกรีดร้องในยามค่ำคืน พวกเขาบอกว่ามันเป็นเสียงร้องไห้ของวิญญาณที่ติดอยู่ วิญญาณที่ไม่สามารถพบความสงบสุข พวกเขาถูกผูกติดอยู่กับโบสถ์ชดใช้บาปในอดีตไปชั่วนิรันดร์ ความทรมานของพวกเขาดังก้องไปทั่วโถงว่างเปล่า เป็นเครื่องเตือนใจ อันน่าขนลุกถึงความมืดที่กลืนกินพื้นดินศักดิ์สิทธิ์ ตำนานเล่าขานถึงห้องลับใต้โบสถ์ห้องที่พื้นดินเปื้อนไปด้วยเลือด พวกเขาบอกว่าที่นั่นพิธีกรรมที่ดำมืดที่สุดได้เกิดขึ้น และที่นั่นเองที่วิญญาณของผู้บริสุทธิ์ถูก dragging ลงลงสู่ความมืด นิรันดร์ประวัติศาสตร์ของโบสถ์ถูกปกคลุมไปด้วยเสียงกระซิบและเรื่องเล่าที่เป็นความจริงเพียงครึ่งเดียว บางคนบอกว่ามันถูกสร้างขึ้นบนสุสานโบราณคนอื่นๆ อ้างว่ามันเป็นประตูสู่ยมโลก สิ่งที่รู้ก็คือนักบวชที่เคยนำชุมนุมได้หลงทางจากแสงสว่าง พวกเขาได้เจาะลึกเข้าไปในความรู้ ต้องห้าม พวกเขาแสงหาอำนาจในเงามืด พิธีกรรมของพวกเขา มืดมนขึ้น การบูชายัญของพวกเขาก็ยิ่งสิ้นหวัง พวกเขาเชื่อว่าพวกเขาสามารถโกงความตายได้ แต่พวกเขากำลังเล่นกับพลังที่พวกเขาไม่เข้าใจความมืด ที่พวกเขาเรียกหามากลืนกินพวกเขา และมันทิ้งร่องรอยไว้ไว้ไว้บนโบสถ์บิดเบือน มันให้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความชั่วร้าย กลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่ง ดึงดูดด้วยเรื่องราวและความลึกลับ ตัดสินใจที่จะสืบสวนพวกเขายังเด็ก และอยากรู้อยากเห็นกระตือรือร้นที่จะพิสูจน์ว่าตำนานนั้นเป็นจริง พวกเขาถูกเตือนถึงอันตราย แต่ความเย่อหยิ่งในวัยเยาว์ทำให้พวกเขามองไม่เห็นความจริง พวกเขาเชื่อว่าพวกเขาแตกต่าง พวกเขาเชื่อว่าพวกเขาไม่ถูกผลกระทบ จากความชั่วร้ายที่เกาติดอยู่กับโบสถ์พวกเขารวมตัวกันในคืนเดือนมืด ไฟฉายของพวกเขาตัดผ่านความมืด ขณะที่พวกเขาเข้าใกล้อาคารที่ทรุดโทรมอากาศหนาวเย็นลง เมื่อพวกเขาเข้าใกล้โบสถ์ความรู้สึกหวาดกลัวเข้าครอบงำพวกเขา แต่พวกเขาก็ยังคงเดินหน้าต่อไป ความอยากรู้อยากเห็นของพวกเขามีมากกว่าความกลัว บทที่ห้าน้ำหนักแห่งเงามืด ขณะที่พวกเขาก้าวเข้าไปในโบสถ์อากาศก็หนักอึงราวกับมีน้ำหนักกดทับที่อกทำให้หายใจลำบาก กลิ่นอับชื้นของความเสื่อมโทรมลอยคุ้งเข้าเจ้าจมูก เต้นระยิบระยับในแสงไฟแรงแฟนริบรี่ชายความเงียบนั้น น่ากลัวถูกทำลายลงด้วยเสียงหัวใจของพวกเขาเอง พวกเขาเคลื่อนไหวอย่างระมัดระมัดผ่านห้องโถงหลัก เสียงฝีเท้าของพวกเขาดังก้องไปทั่วผนังม้า นั่งถูกพลิกคว่ำบางอันก็แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แท่นบูชาถูกทำให้เสื่อมเสีย ถูกทำเครื่องหมายด้วยสัญลักษณ์แปลกแปลน อากาศสั่นสะเทือนด้วยพลังงานที่มองไม่เห็นความรู้สึกที่จับต้องได้ของบางสิ่งที่กำลังจับจ้องมองทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขา บทที่ หก สัมผัสบางอย่างในอากาศ พวกเขาพบบันไดซ่อนอยู่หลังผ้าม่านที่ร่วงหล่น มันนำลงสู่ความมืด อากาศหนาวเย็นลง เมื่อพวกเขาลงไปกลิ่นของความเสื่อมโทรมรุนแรงขึ้นเสียงห้ำต่ำสั่นสะเทือนในอากาศดังขึ้นเรื่อยๆทุกย่างก้าวที่พวกเขาก้าว เป็นเสียงกระซิบของวิญญาณที่ทรมาน ดังที่ตำนานได้อธิบายไว้ พวกเขามาถึงห้องที่ด้านล่างของบันได มันเป็นรูปวงกลม มีกำแพงหินที่สกัดอย่างหยาบตาบคบเพลิงเล่มเดียวริบรี่อยู่กลางห้องท่อยาวเต้นระยิบระยับตรงกลางห้อง มีแท่นบูชาหินเปื้อนสีน้ำตาลแดงเข้มเข้มกาเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือด บทที่ เจ็ด ความมืดกวนใจเมื่อพวกเขาก้าวเข้าไปห้องเงา มืดก็ดูบิดเบี้ยวอุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็ว และลมหนาวพัดหมุนรอบตัวพวกเขาคบเพลิงกับและดับลง ทำให้พวกเขาตกอยู่ในความมืดมิด ความหวาดกลัวเข้าครอบงำพวกเขา ขณะที่พวกเขารุ่มร่ามหาไฟฉายลำแสงของมันตัดผ่านความมืด ราวเล่ากับมีด มีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวในเงามืด พวกเขาได้ยินเสียงข่วนเล็บบนหินเสียงคำรามต่ำที่ทำให้พวกเขาขนลุกอาแตกเปรี้ย ด้วยพลังงานที่มองไม่เห็นพลังชั่วร้าย ที่ดูเหมือนจะหล่อเลี้ยงความกลัวของพวกเขา พวกเขาถูกขังอยู่ในใจกลางของความมืด และมันกำลังคืบคลานเข้ามา หนึ่งในเพื่อนกรีดร้องลำแสงไฟ ชายของพวกเขาเต้นอย่างดุเดือด เมื่อมีบางอย่างที่มองไม่เห็นพุ่งชนพวกเขา กระแทกพวกเข้ากับกำแพงคนอื่น แต่แต่กระจิงแสงไฟของพวกเขากระพริบไปทั่วห้อง ขณะที่พวกเขาค้นหาผู้โจมตีหัวใจของพวกเขากระหน่ำอยู่ในอกพวกเขาสู้ไม่ได้ เทคโนโลยีที่ทันสมัยของพวกเขาไม่สามารถเทียบได้กับความชั่วร้ายโบราณที่ถูกปลดปล่อยออกมา ความมืดมนวนรอบตัว พวกเขาวังวนแห่งความกลัวและความสิ้นหวัง พวกเขารู้สึกได้ถึงความกล้าหาญที่เหือดแห้งไปถูกแทนที่ด้วยความหวาดกลัวดึกดำบรรพ์ที่คุกคามจะกลืนกินพวกเขา พวกเขาสะดุดล้มทับกันในความมืด เสียงร้องขอความช่วยเหลือของพวกเขา ดังก้องไปทั่วกำแพงหินทีละคน ไฟของพวกเขากระพริบและดับลงทิ้ง ให้พวกเขาอยู่ในความมืดมิด อุณหภูมิยังคงลดลง อากาศหนาวเย็นจนรู้สึกเหมือนเศษน้ำแข็งในปอดพวกเขาติดกับถูกตามลาว โดยบางสิ่งที่พวกเขามองไม่เห็นต่อสู้ไม่ได้ อากาศสั่นสะเทือนด้วยพลังงานที่ชั่วร้าย บทเพลงแห่งเสียงกระซิบและเสียงคำราม ที่ดูเหมือนจะกดดันพวกเขาจากทุกทิศทุกทาง ความหวังของพวกเขา เหือดแห้งไปทุกขณะ ถูกแทนที่ด้วยความมั่นใจที่น่าขนลุกว่าพวกเขาจะไม่รอดชีวิตจากสถานที่แห่งนี้ ในขณะที่ความมืดกำลังจะกลืนกินพวกเขาแสงสว่างอันเลือนลางก็ปรากฏขึ้น มันริบหรี่อย่างอ่อนแรงในตอนแรก จากนั้นก็แข็งแกร่งขึ้น ผลักดันเงามืดกลับไป มันเล็ดลอดออกมายันเล็กทาย ไปมันเล็ดลอดออกมาจากยันเล็กเต็งที่เพื่อนคนหนึ่งสวมใส่ของขวัญจากยายของพวกเขา มันเป็นเครื่องรางธรรมดาที่มีความหมายอันว่องกำเนิดช่วยรายว่าป้องกันสิ่งชั่วร้าย ยันนั้นเต้นเป็นจังหวะด้วยความอบอุ่น เป็นสัญญาณแห่งความหวังในความมืดมิด เสียงคำราม และเสียงกระซิบลดลง ถูกขับไล่โดยแสงสว่าง ความกดดันเดินที่หน้าอกของพวกเขาผ่อนคลายลง ทำให้พวกเขาหายใจได้อีกครั้ง พวกเขากอดกันแน่นดึงพลังจากแสงสว่างอันริบหรี่และซึ่งกันและกัน พวกเขาเดินโซเซอร์ออกจากโบสถ์เมื่อฟ้าสั่งสั่นเทาและเปลี่ยนแปลงตลอดกาลจากประสบการณ์ของพวกเขา พวกเขามองเข้าไปในใบหน้าของความชั่วร้ายที่แท้จริง และแทบจะไม่รอดชีวิตออกมาได้ โบสถ์ยังคงอยู่ เป็นเครื่องเตือนใจถึงความมืด ที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นผิวของโลก ชาวบ้านฟังเรื่องราวของพวกเขาด้วยความกลัว และความพึงพอใจอย่างนางนานเป็นจริง พวกเขากระซิบโบสถ์เป็นสถานที่ต้องสาป เป็นสถานที่ที่ม่านระหว่างโลกนั้นบาง และพวกเขาหวังว่าประสบการณ์นี้จะเป็นเครื่องเตือนใจให้กับผู้อื่นที่กล้ารบกวนวิญญาณที่ไม่สงบสุขที่อาศัยอยู่ภายในกำแพงที่พังทลาย